กินเมี่ยงกันค่ะท่านผู้ชมกินเมี่ยงปลาทูนะคะป่นปลาทูเห็นไหมคะ อันเนี้ยของหลานน้อยค่ะเขาทำกินเองนะคะนี่หลานน้อยค่ะคิงตันนะคะเขากินเมี่ยงป่นปลาทูนะคะเห็นไหมคะ อร่อยของป้าแมงก็กินเหมือนกันค่ะลูกชายก็กินวันนี้กินกันสามคนเมี่ยงปลาทูอย่างเดียวค่ะเห็นไหม อ่ะกินตั้งกินข้าวปากสิลูกเอาข้าวปากสิ
จ้า
ว้าว
อืม อร่อย
อร่อยอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
สุดยอดเลย
เอา
อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพวกเรากินกันง่ายๆค่ะ กินกันง่ายๆนะคะเนี่ยจะหมดแล้ว <laughs> อร่อยมากเลยค่ะเรากินอ่า อ่าเขาเรียกว่าเมี่ยงนะคะลูกชายบอกว่าเมี่ยงป่นปลาทูนะคะห่อกินกันอย่างนี้ค่ะง่ายๆค่ะเรากินผักนะคะเพื่อสุขภาพค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ